ตอบปัญหาข้อข้องใจ ท่อน้ำออกและท่อน้ำเข้ามีผลต่อประสิทธิภาพการทำงานของปั๊มอย่างไร สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลอง 2 เรื่อง เพื่อตอบคำถามที่ลูกค้าถามมากันบ่อยๆนะคะ ลูกค้าถามว่าทำไมทางร้าน CPG ถึงเน้นเรื่องขนาดของท่อน้ำออกและท่อน้ำเข้าอย่างมาก วันนี้เราจะมาทำการทดลองให้ลูกค้าดู 2 เรื่องค่ะ 1. หากลดขนาดของท่อน้ำเข้า ลงจากขนาดที่ทางบริษัทออกแบบจะมีผลต่อประสิทธิภาพการทำงานของปั๊มอย่างไร 2. ถ้าท่อน้ำเข้าเป็นไปตามมาตรฐานของปั๊ม แล้วมีการลดท่อน้ำออกจะส่งผลต่อประสิทธิภาพของปั๊มอย่างไร ก่อนที่เราจะทดสอบข้อสงสัย 2 ข้อที่กล่าวมา เราขอแนะนำลูกค้าให้รู้จักอัตราการไหลคืออะไร และวิธีวัดอัตราการไหลทำได้อย่างไร โดยทั่วไปแล้วอัตราการไหลของน้ำคือ ค่าที่ใช้วัดประสิทธิภาพการทำงานของปั๊ม ซึ่งได้จากจำนวนปริมาตรของน้ำในที่นี้ใช้หน่วยเป็นลิตร ไหลผ่านท่อขนาดใดขนาดหนึ่ง ณ ความสูงใดความสูงหนึ่ง ภายในเวลาหนึ่ง ในที่นี้ใช้หน่วยเป็นนาที จากตารางแสดงประสิทธิภาพการทำงานของปั๊มฮิตาชิถังเหลี่ยม 200 วัตต์ หากลูกค้าติดตั้งปั๊มขนาดท่อตามมาตรฐาน ท่อดูดเข้า 1 นิ้ว ท่อจ่ายออก 1 นิ้ว ที่โรงงานออกแบบไว้ ปั๊มน้ำจะสามารถมีอัตราการไหลของน้ำสูงสุด 55 ลิตร ณ ที่ความสูง 12 เมตร ในเวลา 1 นาที ต่อไปมาดูวิธีการทดสอบคร่าวๆ หาอัตราการไหลของจริงจากทีมงาน CPG กันนะคะ การทดสอบทำโดยใช้ภาชนะรองน้ำขนาดคงที่ที่ใช้ในที่นี้ ใช้ถังน้ำกำหนดปริมาตรน้ำที่ทดสอบคือ 10 ลิตร ปั๊มฮิตาชิ 200 วัตต์ ท่อน้ำเข้า 1 นิ้ว และท่อน้ำออก 1 นิ้ว เปิดผ่านก๊อก 6 หุน ณ ความสูง 1 เมตรจากปั๊ม เปิดก๊อกพร้อมจับเวลา ปิดก๊อกหยุดเวลา น้ำ 10 ลิตรใช้เวลา 11.5 วินาที เราหาอัตราการไหลได้จากใช้เวลาเปิดก๊อก 11.5 วินาที ได้น้ำ 10 ลิตร ถ้าใช้เวลา 60 วินาที จะได้น้ำจากการคำนวณดังแสดงที่ 52 ลิตร หมายความว่า ตามตัวแปรดังกล่าวปั๊มน้ำมีประสิทธิภาพหรืออัตราการไหลที่ 52 ลิตรต่อนาที ทีนี้หากลดขนาดของท่อน้ำเข้ามีผลต่อปั๊มจริงหรือ เริ่มแรกเราจะทำการทดสอบหาอัตราการไหลของปั๊มน้ำฮิตาชิ ท่อน้ำเข้า 1 นิ้ว ท่อน้ำออก 1 นิ้ว ก๊อกน้ำ 6 หุน ทดสอบตามวิธีข้างต้นจับเวลา 3 ครั้ง ผลที่ได้ 11.6 วินาที 11.7 วินาที 11.2 วินาที อัตราการไหลเฉลี่ยผ่านท่อ 1 นิ้วได้ 11.5 วินาที คิดเป็นอัตราการไหลเฉลี่ยผ่านท่อ 1 นิ้วคือ 52 ลิตรต่อนาที ทีนี้เราจะมาทดสอบครั้งที่ 2 ใช้ปั๊มตัวเดิมแต่เปลี่ยนขนาดท่อน้ำเข้าเป็นครึ่งนิ้วหรือ 4 หุน ผลที่ได้ 16.5 วินาที 15.8 วินาที 16.3 วินาที อัตราการไหลเฉลี่ยผ่านท่อ 4 หุนหรือครึ่งนิ้วได้ 16.2 วินาที อัตราการไหลเฉลี่ยผ่านท่อ 4 หุนหรือครึ่งนิ้วคือ 37 ลิตรต่อ 1 นาที จะเห็นว่าผลต่างอัตราการไหลของน้ำจากท่อน้ำเข้าทั้งสอง ท่อน้ำเข้า 1 นิ้วมีอัตราการไหลมากกว่าท่อน้ำเข้า 4 หุนหรือครึ่งนิ้ว 15 ลิตรต่อนาที หรือคิดเป็น 40% ส่วนการทดสอบที่ 2 เราจะใช้ปั๊มน้ำตัวเดิม ท่อน้ำเข้า 1 นิ้ว แต่เราจะมาดูข้อแตกต่างท่อน้ำออก 1 นิ้วกับท่อน้ำ 4 หุนหรือครึ่งนิ้ว ผลการทดสอบท่อน้ำออก 1 นิ้วคือ 11.5 วินาที 12.2 วินาที 11.7 วินาที อัตราการไหลเฉลี่ยผ่านท่อ 1 นิ้วได้ 11.8 วินาที อัตราการไหลเฉลี่ยผ่านท่อน้ำออก 1 นิ้วคือ 51 ลิตรต่อ 1 นาที ผลการทดสอบท่อน้ำออกครึ่งนิ้วหรือ 4 หุนคือ 15.1 วินาที 14.2 วินาที 14.8 วินาที อัตราการไหลเฉลี่ยผ่านท่อ 4 หุนหรือครึ่งนิ้วได้ 14.7 วินาที คิดเป็นอัตราการไหลเฉลี่ยท่อน้ำออกขนาดครึ่งนิ้วหรือ 4 หุนคือ 41 ลิตรต่อ 1 นาที จะเห็นว่าผลต่างอัตราการไหลของน้ำจากท่อน้ำออกทั้งสอง ท่อน้ำออก 1 นิ้วมีอัตราการไหลมากกว่าท่อน้ำออก 4 หุนหรือครึ่งนิ้ว 10 ลิตรต่อนาที หรือคิดเป็น 24% สรุปผลการทดสอบว่าขนาดของท่อน้ำเข้าและท่อน้ำออก มีผลต่ออัตราการไหลของน้ำในท่อจริง ซึ่งอธิบายหลักการคร่าวๆดังนี้ ปัจจัยหลักที่มีผลต่ออัตราการไหลของน้ำในท่อคือ พื้นที่หน้าตัดของท่อ ซึ่งคำนวณได้จากพายดีกำลัง2ส่วน4พื้นที่หน้าตัดของท่อขนาด 1 นิ้วคือ 0.8 ตารางนิ้ว พื้นที่หน้าตัดของท่อขนาดครึ่งนิ้วหรือ 4 หุนคือ 0.2 ตารางนิ้ว จากการคำนวณจะเห็นได้ว่าหากลดเส้นผ่าศูนย์กลางเป็นครึ่งหนึ่ง พื้นที่หน้าตัดของท่อไม่ได้ลดไปครึ่งหนึ่ง แต่พื้นที่หน้าตัดของท่อถูกลดลงไปถึง 4 เท่า ท่อเปรียบเสมือนถนน จำนวนเลนเปรียบเสมือนพื้นที่หน้าตัดของท่อ น้ำเปรียบเสมือนรถ ท่อขนาด 1 นิ้วเปรียบเสมือนถนน 8 เลน ไม่มีทางเป็นไปได้ที่จะลำเลียงจำนวนรถหรือปริมาณน้ำขนาดนี้ในถนน 2 เลนได้ หลักการนี้เรียกในเชิงวิศวกรรมว่าการสูญเสียอัตราการไหลและแรงดันของน้ำในท่อ เนื่องจากการเปลี่ยนขนาดท่อ การนำผลการทดสอบมาช่วยในการเลือกปั๊ม 1. จำจำจำ Input ต้องเท่ากับหรือมากกว่า Output เสมอ หรือของที่ทานเข้าต้องมากกว่าของที่ถ่ายออก หมายความว่า อัตราน้ำออกจากปั๊มไม่มีทางเยอะกว่าน้ำที่เข้าไปในปั๊ม ดังนั้นหากต้องการให้น้ำแรง เราต้องต่อน้ำเข้าให้มากกว่าปั๊มต้องการ ซึ่งทางผู้ผลิตปั๊มได้ออกแบบและกำหนดมาตามขนาดของท่อน้ำเข้านั่นเอง ช่างประปาส่วนใหญ่มักมีความรู้ที่ผิด ชอบลดขนาดของท่อน้ำเข้า ฉะนั้นลูกค้าต้องเน้นย้ำเวลาติดตั้งปั๊มขนาด 1 นิ้ว ต้องต่อท่อน้ำเข้า 1 นิ้ว 2. ส่วนทางน้ำออก ส่วนใหญ่จะถูกขนาดจากการที่บ้านจัดสรรต่อท่อขนาดเล็กไว้ เพื่อไปเข้ากับอุปกรณ์ประปา อย่างน้อยลูกค้าต้องเน้นท่อเมนหรือท่อประธาน ให้ได้ใหญ่ที่สุด ไกลที่สุด เพราะปั๊มเหมือนหัวใจ ท่อเมนเหมือนเส้นเลือดใหญ่ ท่อแขนงแบ่งน้ำไป อวัยวะเหมือนอุปกรณ์ การที่อวัยวะจะทำงานได้ดี ต้องมีเลือดไปหล่อเลี้ยงเพียงพอ ฉะนั้นท่อเมนยิ่งใหญ่ยิ่งดี หากไม่ใหญ่หัวใจต้องปั๊มถี่ขึ้น ปัดบ่อยขึ้น เสียงดังขึ้นกว่าปกติ สุดท้ายนี้การเลือกซื้อปั๊ม ถ้าท่อเมนเป็นขนาด 1 นิ้ว ปั๊มน้ำ 250 วัตต์ 300 วัตต์ 400 วัตต์ ถือว่าเป็นปั๊มขนาดใหญ่ใช้ได้ แต่ถ้าเป็นท่อเมนที่มีขนาดเล็กกว่า 1 นิ้ว ควรใช้ปั๊ม 150 วัตต์ หรือ 200 วัตต์เท่านั้น